ก็สวัสดีนะครับวันนี้ผม Bird Basic ก็ จะแนะนำในเรื่องของการ เปลี่ยนสาย และ ที่ แนะนำก็คือใช้สายเบสยี่ห้ออะไร คือ ทุกคลิปที่ผมใช้เบสจะเป็นสายยี่ห้อนี้ เสมอหมดเลยนะครับก็คือผมใส่ อันนี้มันเริ่มเก่าแล้วก็เลยเพิ่งสั่งมา อ่ะ สายยี่ห้อนี้ก็ราคาไม่แพงนะครับเพราะว่าผมเป็นคนที่เล่น มือ เนี่ยมันเหนียวแล้วเหงื่อมันออกเยอะก็ ยี่ห้อนี้ เขาเรียกว่ายังไงอะผมก็ลองมาเยอะ ก็ทั้ง หลายยี่ห้อยี่ห้อประมาณราคา980เป็น 1,500 1,400 ตระกูลสายซองสีชมพู สีฟ้าอะไรเงี้ยผมไม่บอกชื่อนะครับ อ่ะพอเสร็จแล้วผมก็จะใช้ยี่ห้อนี้ นี่เห็นไหมครับ Caye ครับ Curve ใช่เปล่า นี่เลยก็เพิ่งสั่งมา ชุดนึงก็ประมาณ220 บาทแต่ถ้าซื้อหลายๆชุดกับเพจอันเนี้ยนะครับของพี่ชื่ออะไรอ่ะผมจำไม่ได้ผมก็ไม่ค่อยรู้จักแกแต่ว่าผมสั่งกับแกมาตลอดเลย ตั้งแต่ผมลองสายยี่ห้อนี้นะครับก็คือเดี๋ยวจะมาลองรีวิวให้ดูนะครับ อันนี้ก็คือสายที่ผมใส่แล้วมันนานมากและกับเบสตัวนี้เบสตัวนี้ผมเอาไว้ซ้อม slap นะครับ อ่ะอันนี้ไม่ค่อยได้ออกสื่อเท่าไหร่ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาลองดูกันครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตปิดเบสเลยนะครับ อ่ะโอเคนะครับผมอาจจะใช้ไมค์ด้วยนะครับก็คือเดี๋ยวผมขออนุญาตถอดสายแจ็คออกก่อนเลย เบสตัวนี้จะสมซานหน่อย ง่ายๆนะครับ ก็ จับซาวที่แล้ว ก็จะมาดูตรงนี้ผมก็จะมีอย่างแรกเลยก็ ตัดครีมตัดแน่นอนนะครับแต่ไอตัวเนี้ย มัน ลูกบิดมันใหญ่ไม่ต้องใช้นะครับที่หมุนนะครับอ่ะผมก็โอเคเลยผมก็จะถอดสาย ธรรมดานะครับไปเรื่อยๆนะครับ ก็หมุนออกนะครับ แล้วก็ดึงออก ง่ายๆสำหรับคน หัดเปลี่ยนด้วยเลยแล้วกันนะครับ ผมก็ตอนแรกก็คิดว่าเอาไว้เพื่อไม่ให้ ซื้อสายถูกๆเพื่อเอามาให้แบบเบสให้คอมันอยู่ตัวอย่างเงี้ยครับแต่ดันไปดันมาก็ ใช้เล่นเลย ทุกคลิปนะครับทุกตัวเลยก็ได้ไม่ว่าจะเป็น Yamaha Spear Sub Sterling นะครับแล้วก็ ตัว Squier ทรงจากัวนะครับแล้วก็ Warwick ตัวสีดำแล้วก็ Warwick ตัวบาบุงก้าก็เป็นสายช่วงนี้หมดเลย นะครับ แต่ตัวนี้ไม่ค่อยออกสื่อ ตัวนี้ไม่ใช่ Music Man นะครับไปซื้อต่อมาแล้วก็มาโมเอา แล้วก็ดึงออกแค่นั้นครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจพี่เขาไว้ใต้คลิปผมนะครับ เครดิตดีครับส่งตรงเวลานะครับราคาถูกนะครับ บางทีก็จะสั่งแต่ก็จะได้ น้อยหน่อยเพราะว่า <laughs> นานทีจะเปลี่ยนผม ประมาณเกือบ2 เดือน3 เดือนเลยไอ้ตัวนี้นี่ทิ้งไว้ประมาณ6 เดือนเกือบ 7-8 เดือนได้นะฮะ6 7-8 เดือนได้ผมจำได้เลย ก็ พัน ให้โอเคโอเคผมก็พันประมาณนี้เปลี่ยนสายแบบง่ายๆ อ้าวไม่อยู่ ไม่ได้มีส่วนเสียอะไรกับทางเพจพี่เขานะครับแค่ เป็นคนรู้จักในโลกโซเชียลแล้วก็เป็นเพื่อนกันในเฟซนะครับก็คือแต่ ไว้ใจได้ครับสั่งได้เลยสินค้านะครับ ไม่ได้มีการจ้างนะครับบอกไปก่อน ออกมาเป็นอย่างนี้ ผมก็ไม่รู้ว่า บางคนก็ว่าสายยี่ห้อนี้ซาว เป็นอย่างนี้เอ้ยโอเคอย่างนี้ผมก็ไม่รู้อะ แต่ผมคิดว่าผมใส่แล้วมันเล่นสบายผมก็เอา ผมจะใส่สายไปก่อนนะครับ หนึ่งเลยกันลืมแต่นี่มี mark บอกไว้แล้วว่า สายเบอร์อะไรเบอร์อะไร ใช้ปากแล้ว ตามจริงมันน่าจะแกะได้อยู่แล้วแหละแต่ผม เอาแบบโลโซ สบายสบายง่ายๆล่วง อ่ะพอเสร็จปุ๊บ ผมก็จะมาดูอ่ะผมให้ดูตรงนี้เลย วางไว้ดีๆเลย เก็บก่อน เดี๋ยวนี้เอาใส่ เป็นอะไรเผื่อวันหนึ่ง อาจจะเล่นสายสี่ขาดก็ได้ ไม่ใช่ขาดเพราะเล่นหรอกเพราะว่า ตก ก็ผมจะใส่สายหนึ่งก่อนนะครับให้ดูลักษณะนะครับ ผมจะวน ผมจะอยู่ประมาณตรงนี้เลยสายหนึ่งเพราะว่าสายมันเล็ก นะครับไม่ใช่ตัดประมาณนี้ไม่ใช่ผมจะตัดอยู่ประมาณเกือบถึงหัวเลยหรือว่าประมาณคืบนึงของเราก็ได้นะครับ เรารู้ปุ๊บผมก็จะตัดเลย ต่อมาสายสอง สายสองแล้วแต่เบสนะครับเบสอาจจะบางท่านอาจจะอยู่ข้างล่างแต่ผมก็จะให้เลยลูกบิด ไปประมาณเกือบคืบ เพื่อให้มีแรงหมุนเข้าไป นะครับผมก็จะเลยให้เลยคืบใหม่ ให้มันม้วนสักประมาณ2รอบ3รอบนี่แหละครับม้วนอยู่ในตัวลูกบิดนะครับ คราวนี้ผมก็จะเริ่มใส่ คราวนี้เวลาใส่ปุ๊บเนี่ย เราก็จะดูทางแล้ว ตัวนี้ผมไม่มี ผม ยัดเข้าไปแล้วผมก็หักลงเลย หักลงแล้วผมก็ม้วนรอบนึง ทำไมม้วนได้เพราะว่าอันนี้มันเป็นรูหมุน ผมก็หมุน เวลาหมุนนะครับให้กดลงนะครับ ให้องศาให้มันอยู่อย่างนี้ไม่ใช่อยู่อย่างนี้ ให้มันอยู่อย่างนี้ เพราะเวลามันดึงมันจะมีแรงดึงต้านเข้าไป สำหรับผมนะ อาจจะนานหน่อยแต่ว่า ก็จะโอเค ผมจะ ใช้สายเนี้ยอยู่ข้างล่างเห็นไหมครับผมจะทำมืออย่างนี้ คล้องไว้ เดี๋ยวจะมาลองซาวกัน เมื่อยเหมือนกันนะ นะครับ ให้มันอยู่ข้างล่างผม ให้มันเป็นองศาเฉียงเข้าไปอย่างนี้ ต่อมาสายสอง ไหมครับผมก็จะดึง ปั๊บ ดูทางให้ดี โอ้ยเบสจะร่วง ตัวนี้ไม่เป็นไรตัวนี้ ออกแนวเหมือนสงครามเวียดนาม เป็นรบที่สงครามเวียดนามตามจริงมันจะมีตัวล้างตรงนี้อีกทีนึงแต่ว่ารู้สึกว่ากระเด็นหายไปไหนไม่รู้ เดี๋ยวไปหาซื้อใหม่ สายสี่ หมุนอีกรอบ ตัวนี้เอาไว้ซ้อมสแลปอย่างเดียว แต่ทุกทีผมจะติด24 เฟสมากกว่า แล้วก็เสียบไปเหมือนเดิมสาย6ไอ้สายบนเนี่ยมันจะนั่นหน่อย สายบนลูกบิดผมไม่ค่อยดี มันล่วงทีนึง ไม่รู้จะตั้งได้เปล่า เมื่อยเหมือนกันนะเนี่ย ตกล่องตกล่องเอาออกก่อนว่าแล้วทำไมมันติดเฟส ลืมเลยลืมดูท้ายระวังให้ดี ตั้งให้มันตึงๆก่อน แล้วก็ เรียกว่า ไอ้พวกมือกีตาร์ชอบทำกัน นวดสายแป๊บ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  อ่ะโอเคครับเดี๋ยวมาลอง รีวิวกันโอเคครับมาลองเสียงกันนะครับ อ่ะก็มาลอง ซาวกันนะครับอ่ะก็คือสายเบสผมก็จะเอาอยู่ประมาณนี้เวลาเล่น อ่ะ อันนี้คือเพิ่งที่ทำคลิปก็คือพอเสร็จปุ๊บผมก็มาตั้งสาย แล้วก็นวดสายสักพักนึง อาจจะมีเพี้ยนบ้าง อ่ะเดี๋ยวผมจะเล่นไปเรื่อยๆนะครับลองฟัง อ่ะประมาณนี้นะครับผมก็จะเล่นไปเรื่อยๆ แต่ตัวเนี้ยผมเอาไว้ซ้อมสแลปเฉยๆ เพราะว่าสายสี่สายมันกว้างดี อ่ะก็จะจบแล้วนะครับก็คือการที่สอบถามเรื่องว่าผมใช้สายเบสอะไรทุกตัวที่ผมใช้คือยี่ห้อนี้ แค่นั้นเองผมก็ไม่ค่อยบางคนอาจจะ ยี่ห้อนี้ดีกว่ายี่ห้อนี้ดียี่ห้อนี้ซาวดีกว่าอะไรเงี้ยก็เป็นวิจารณญาณของแต่ละบุคคลแต่ ผมดันชอบตัวนี้แค่นั้นเองนะครับโอเคไม่มีอะไรมากเหตุผลถ้าใครสอบถามอยากจะสั่งมาลองสักชุด2ชุดถ้าซื้อ3ชุดนี่ถูกนะ3ชุด รวมส่งด้วยประมาณไม่เกิน550 บาทอ่ะผมจำได้เอ๊ะเดี๋ยวผมดูก่อนลองสอบถามในเพจพี่เขาได้เลยแต่ซื้อเดี่ยวๆเนี่ยคือผมซื้อทีผมก็ซื้อ3ชุด3ชุด5สายก็3ชุดอะไร6สายก็มี4สาย5สายนะครับแต่เบอร์ของสายอาจจะบางคนอาจจะเล่น4550เนี่ยก็แล้วแต่ผมดันชอบอันเนี้ยมันสาย มันโอเคหน่อยสำหรับผมนะครับโอเคแต่ผม ก็จะจบแค่นี้โอเคนะครับขอบคุณมากนะครับ